ยกมือวันทาสาธุขอให้อายุยืนทนไหวพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงมาบรรจง ค้ำจุน ให้เจ้าภาพลำรวยสวยหรู โอ้ยพร โยมที่อยู่งานนี้ด้วย ให้พบสิ่ง สรรเสริญมีเงินสุขสวยให้โยมลำรวยสุขล้น เมื่อจบ คำพรย้อนบอกนาค บวชกันให้ มากๆนาคใจ ใช่นี่บิดา มารดา ที่เลี้ยงเรามาหมกมุ่น เมื่อครบกำหนด ของลูกผู้ชาย นางเมตก็บวชให้พ่อแม่ ต้องตัดอะไร อย่าได้ เหลียวแล อย่าคิด หันแปลง วายวน ใช่นี่อะไร นี่ก็ยังพอขายนี่จะใช่นี่ อะไรนี่ก็ยังพอขายนี่ ใช่ไม่หมดละคืนนี้ พระคุณ ใช้อะไรก็ยังพอขายนี่ ใช้ไม่หมดก็คือหนี้ของพระคุณพ่อพระคุณแม่ ต่อให้ดาบจะบวช 30-40 พรรษา ก็ไม่สามารถทดแทนบุญคุณพ่อบุญคุณแม่จบหมดสิ้นได้ นะครับ เอากลวยวางไว้ได้แล้วครับเนาะเชิญเทพเทวาลงมาสิงสถิตในพระพิธีณต้นบายศรี บอกเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเทวาอารักษ์ที่ปกปักรักษา ในบ้าน นี้ให้เป็นพยานให้รับรู้แล้วว่านักเบสได้บวชทดแทนพระคุณพ่อพระคุณแม่ อยากจะถามนาคสัก1 ถึง 2คำถามนะครับนั่งขัดสมาธิก็ได้นะนาคนะ คำถามแรก นาคเบส ตั้งใจบวชเอง หรือว่าพ่อมาลุดแม่ปราณีบังคับบวชนะ ตั้งใจบวชเองนะ คัดทหารปีนี้ไหมเนี่ย ดำเหรอ โอ้ผ่อนผัน ดีแหละ อันนี้ อกไม่ถึงรอดไป ไม่ต้องจับไม่ต้องลุ้นอะไรก็เขาเลยโยมไปถึงนี่ทหารบอกว่าท่านกลับได้แล้วนะอกท่านไม่ถึงแล้วว่างั้น นะก็เลยรอดมา ผ่อนผันเนาะก็ไม่เป็นไรวันนี้ตัดสินใจได้บวชและ ตั้งใจบวชเองจริงๆนะพ่อแม่ไม่ได้จ้างบวชนะ ไม่ได้บังคับบวชนะ ดีและตั้งใจบวชเอง และบอกว่าตั้งใจบวชเองเนี่ยจะบวชให้พ่อมาลุดแม่ปานีเนี่ยสักคนละกี่พรรษานะ เอาเท่าไหร่15 วัน ชื่นใจ นะ15 วัน เชื่อไหมว่าพ่อกับแม่เนี่ยรอ20 ปีเลยนะเนี่ยถึงจะถึงวันเนี้ย นาคบวช15 วัน ไม่เป็นไรหรอกนาคบวชมากบวชน้อยไม่ใช่เรื่องสำคัญแล้วครับยังเรียนอยู่เนาะหรือทำงาน เรียนอยู่อ่ะติดภารกิจเรียนก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันขอให้นาคตั้งใจนี่ถือว่าเป็นผลดีแล้วนะนาคนะนาคอยากให้พ่อได้บุญไหม อยากให้แม่ได้บุญไหมครับก็ต้องตั้งใจ15 วันเอาให้เต็มที่นะครับศีลพระเนี่ยไม่น้อยนะ227 ข้อ นะ ปฏิบัติพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะพ่อกับแม่ของนาคก็จะได้บุญไปด้วยแต่ถ้านาคเข้าไปแล้วทำไม่ดีทำสิ่งที่ผิดพระวินัยเนี่ย คนที่บาปไปกับนาคด้วยก็มีพ่อกับแม่และปู่ย่าตายายที่มาร่วมงานบวชนาคในวันนี้ก็จะบาปติดตัวไปด้วยนะนาคนะขอให้นาคได้ตั้งใจนะครับเอาแล้วเนาะเวลาต่อจากนี้ไปอีกประมาณสัก19 นาที จะได้ทำการเลิกทำขวัญนาคในวันนี้ ร้อนโยมร้อนต้องรีบจบ ฮะก็19 นาทีก็ดีแล้วมงคลเลิกแล้วล่ะ มันร้อนนะโยม อากาศร้อนจริงร้อนจัง เมื่อวานนี้ก็ไปเทศที่ นครสวรรค์โอ้ กลางวันนะโยมในเต็นท์ พอลงธรรมะเสร็จปุ๊บก็จะเป็นลมไม่ได้พักผ่อนด้วยนะอ้วกทั้งคืน 4-5 ครั้งติดท้องเสียอีกอาหารเป็นพิษ นะไม่ได้ฉันอะไรฉันอะไรก็อ้วกออกมาหมดฉันน้ำเปล่าก็อ้วกมาหมดนะกลับจากเทศก็ฉีดยาเข็มหนึ่งเอายามากินวันนี้ก็เบาลงหน่อยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็สุพรรณปลืนก็กำแพงเพชรพิจิตรต่อไปอ่ะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาจะได้กล่าวเป็นปฏิสนธิ ให้นาคได้ฟัง ว่าการกำเนิดนั้นเป็นมาอย่างไร คนเรามีที่มาที่ไปเช่นไร ฟังปฏิสนธิก่อนที่นาคจะกำเนิดนะนาคนะ โอ้ รูปเจริญเถิงตำนานมีใน ใบลานพระบาลี องค์ภูมิน พระชินสีได้ตรัสที บอกไว้ตรง มาแลกมนุษย์ จะลงมาเกิดเอากำเนิดดังจำนงเป็นการเช่นนี้ ชีวิตตรอง จะบันจอง ให้นักฟัง บางทีบางพวกมาจากนรกที่สั่นไปตก ทันจาตุลัง พอศีลกรรมก้าว เบาประทังกุศลมีบ้าง ก็นำมาบางทีบางพวกมาจากสวรรค์อยู่ในช่องชั้น ชากา พอศีลกุศลของตนแล้วนะก็จุติมา เกิดเป็นคน ต้องเวียนต้องว่าย ตายแล้วเกิดเอากำเนิดกันหลายหนนรกสวรรค์เหมือนกัน ทุกคนต้องเวียนต้องวน เกิดแล้วตาย เมื่อเดิมที จะเอาละกำเนิดมาก่อเกิดแน่เป็นร่างกายต้องพากันมา ต้องพากันมา ศาลาใหญ่ เป็นที่อาศัย ขององค์อินทรา คือพระอินทร์ผู้ปกครอง เป็นเจ้าของขันในทั้งห้า อยู่ลมสาย ใหญ่สร้างทายเจ้าของขัน ของเราทุกคนเนี่ยใครจะไปเกิดต้องไปที่นั่นขอยืมขันมาป่า ที่ซนนรกสวรรค์เหมือนกัน ทุกคนจะปฏิงสอน ทั้งหญิงในและชาย เป็นความจริงในแค่นี้นะ ไม่ใช่ จะมาเกิดกันง่ายฟังฉันเน้นทีบรรยายจะอธิบายตามทำลา สัตว์โย กรขึ้นวอนงอ ไปทูลขอ ขันในทั้งห้า จงสมเพศเวทนาจะมายืมขันห้า ถ้าลงไป จะลงแล้วไปเกิดในเมืองมนุษย์ในบริสุทธิ์งามผ่องใส ยืมขันห้า ถ้าลงไป ท่านจงได้ เวทนาฝ่ายพระอินทร์เห็นสัตว์ทั้งหลายมายกมือไหว้ อยู่พร้อมหน้าจึงตรัสถามไป ในสงกา พวกสัตรา ไปทันใด ว่าเองจะไปเกิด ในเมืองคนจะไปสร้างกุศล สิ่งใด จึงบอกกับเรา ให้เข้าใจ ข้าสงสัย คิดส่งข้า พวกสัตว์โยกรเนี่ยขึ้นวอนไว้กับผมลงไปพบพระศาสนา สร้างน้ำบ่อ ก่อศาลา บางคนนี่ก็ว่า สร้างสะพานบางคนนี่ก็ว่า จะสร้างวัดบางคนทานคาน จะสร้างคานบางคนก็ลา จะทำทานสร้างโบสถ์วิหารให้ดีดีบางคนนี่ก็อดจะบวชตัว เป็นเจ้าครัวอยู่วัดว่า จะสวดมนต์ จนครั้งครา ให้ชาว ประชา นี่เขาได้เลือง ได้ เลือง นี่แหละพ่อนาคจ้า อันธรรมดาว่าฝูงสัตว์ที่จะมาเกิดนี้ ก็แสนจะเวทนาในกองทุกข์ประดุจว่าคนสายจามาจุลี อันเชิบชุบน้ำมันให้ติดแล้วย่อมจะกระจัดกระจายละเอียดออกเป็นประมาณยากที่บุคคลนั้นจะย่อมรู้และยังเห็น ให้ปรากฏในที่พระรัตนสูตรอันเลิศล้นพอนาคจา เมื่อแลที่เจ้าจะเข้าสู่ครรภ์ของมารดาจะยังเป็นแสงสีมณีนิลที่ลอยลอยอยู่ตามหน้าผาอากาศตามชาวบ้าน เขาเรียกกันว่าผีพุ่งไต ที่ได้ล่องลอยตามห้วยป่าและสิ่งคอน ตามวันละวิธีส่วนพระชนนีนี่กำลังหลับสนิท แล้วสุบินมีฝันขึ้นไปว่า ได้ใส่หัวแหวนมรกตสุดแสนงามในความฝันของแม่ว่าแม่ได้ลูบคำแล้วมันก็เชย ชื่น แต่พอไกลลงสะดุ้งตื่นฟื้นกายแม่ก็คว้าหาแหวนวงใหม่ เมื่อแลไม่เห็นแม่ก็ใจหายจึงนึก ขึ้นได้แล้วว่าฝันไปนี่ว่า จะดี ลายเป็นประการใดไม่ประจักษ์จึงพากันไปหาปู่ย่าตายายให้ช่วยทำนายทายทัก ปู่ย่าตายายก็ทำนายทายถูกว่าจะได้ลูกชายเข้าสู่ในครรภ์ต่อจากนั้นมารดา ของพ่อนาคก็มีอาการแพ้ท้องอยากจะกินของเข้าไปต่างๆนานๆเมื่อ หนักเข้ามาปฏิสนธิ อยู่ในครรภ์ของแม่ปราณีแล้ว เดือนที่หนึ่งเดือนที่สองเดือนที่สาม แม่ปราณีรู้ตัวว่าฤดูของแม่ไม่มาประจำเดือนของแม่ไม่มี แม่ก็ได้เลยรู้ว่ามีบุตรอยู่ในท้องของแม่หนึ่งคน ต่อจากนั้นมาอาการของมารดาก็มีอาการแปรปรวนเปลี่ยนแปลงในท่ามกลาง ก็คืออาการแพ้ท้อง อยากจะกินของเปรี้ยวอยากจะเคี้ยวของหวาน อาการของคนแพ้ท้องก็จะหงุดหงิดง่าย หงุดหงิดงุนง่านเอาแต่ใจ นะจากที่เคยขยันขันแข็งทำงานไม่เคยท้อ เมื่อตั้งครรภ์ลูกขึ้นมาแล้วหนอก็กลับกลายเป็นขี้เกียจไม่อยากจะทำอะไร ฝ่ายสามีหรือฝ่ายทางพ่อมาลุดนี่ต้องเป็นคนที่รองรับอารมณ์แม่ได้ดีที่สุด แม่อยากจะได้อะไร ก็ต้องไปหามาให้ อยากจะทำอะไรก็ต้องทำเองไปเสียทุกอย่างนะครับ เคยเห็นคนแพ้ท้องไหม นักเคยเห็นไหม เห็นคนแพ้ท้องเคยไหม เคย เห็นไข่ไว้เนี่ย แล้วเคยทำใครแพ้ท้องหรือยัง เอาแล้วไปเห็นใครมาล่ะ เพื่อน โอ้เพื่อน เห็นเพื่อนแพ้ท้อง พอตอบว่าเคยเห็นแม่ปราณีใจหายวาบเลย เอ๊ะไม่เห็นมาทำความรู้จักแม่ไม่เคยพามาทำความรู้จักพ่อสักทีหนึ่งไปทำเขาแพ้ซะแล้ว ยังไม่เคยเห็น ไม่เป็นไรแล้วโยมไม่เป็นไรลักจ้ะไม่เป็นไร ปี่พาทย์ตีดี ตีไงให้หมามันนั่งฟังก็ไม่รู้เนี่ย ไม่รู้ว่า มันจะมาฟังเณรหรือมันจะมาฟังปี่พาทย์ไม่รู้นะ ยังไม่เคยเห็นคนแพ้ท้องยังไม่เคยทำใครแพ้ท้อง เพราะฉะนั้นเราไม่เจอกับตัวเราไม่รู้หรอกครับนาคว่าผู้หญิงแพ้ท้องเนี่ยเป็นอย่างไร เดี๋ยวจะถามแม่ปราณีสักนิดหนึ่งนะครับ แม่ปราณี เวลาแม่แพ้ท้องเนี่ยแม่แพ้เยอะหรือแพ้น้อยเล่า แพ้น้อย และตอนที่แพ้ท้องนาคเบสเนี่ยแม่อยากจะกินอะไรครับ อยากกินไข่ต้ม ลูกละ5 บาทนะเนาะ มาชัยนาตั้งทีกินถูกใช่ได้ นะอยากกินไข่ต้มเขาบอกว่า จะบ่งบอกว่านาคในชาติที่แล้วมาจากที่ใดเนี่ยดูจากการกินตอนแพ้ท้องของแม่นี่แหละนะเขาบอกว่าถ้าแม่แพ้ท้องอยากจะกินของหวาน บุตรกำเนิดเกิดมาจากสวงสวรรค์โน่นเป็นเด็กที่มีบุญมากำเนิด ถ้าแม่แพ้ท้องอยากจะกินดิน เขาเรียกว่าบุตรมาจากพรหม โตไปแล้วจะเป็นเจ้าคนนายคน นะเป็นลูกที่ดีกับพ่อกับแม่ ถ้าแม่แพ้ท้องอยากจะกินส้มสุกลูกไม้ แสดงว่าบุตรกำเนิดเกิดมาจากป่าหิมพานต์ ถ้าแม่แพ้ท้องอยากจะกินของต่างๆนานาไข่ต้มนะอย่างที่แม่ปราณีอยากจะกินตอนแพ้ท้องเนี่ยนะแสดงว่าบุตรกำเนิดเกิดมาจากเมืองมนุษย์ แต่ถ้าแม่แพ้ท้องอยากจะกินของดิบๆซอยจุลาบก้อย นะตับดิบๆเนื้อสดๆแสดงว่าบุตรนั้นกำเนิดเกิดมาจากเมืองนรก เพราะฉะนั้นแม่บอกว่าอยากกินไข่ต้ม นั่นก็เป็นคำเฉลยให้นาคได้รู้แล้วว่าชาติที่แล้วนั้นนาคเกิดมาจากเมืองมนุษย์ ได้สะสมบุญสะสมบารมี ทำบุญมากับคุณโยมพ่อมารุตทำบุญคู่กับคุณโยมแม่ปราณีชาตินี้ ก็จึงได้กลับมาเกิดเป็นลูกของพ่อได้กลับมาเกิดเป็นลูกของแม่และหนำซ้ำยังไม่พอบุญของนาคที่สะสมไว้ ชาตินี้ก็จึงได้ เกิดมาเป็นบุตรชาย และก็ตัดสินใจบวช ทดแทนพระคุณบิดามารดาตัดสินใจ นุ่งผ้ากาสาวพัส บวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ในกาลครั้งนี้ เพราะฉะนั้นนาคยังไม่เคยเห็นคนแพ้ท้องและยังไม่เคยทำใครยังไม่เคยเจอกับตัว เดี๋ยวจะสาธิตของการแพ้ท้องให้นาคได้ฟังแล้วกันเขาบอกว่าแพ้ท้องเนี่ยดูง่ายๆรักแท้ดูตอนที่แม่แพ้ท้อง ถ้าจะดูว่าพ่อ มาลุดรักแม่ปราณีมากเท่าไหร่เนี่ย จะดูจากการใส่ ถ้ารักน้อยก็จะเขียวๆนั่นแหละ ถ้ารักมากขึ้นมาหน่อยก็จะแบงแดงๆแต่ถ้ารักทั้งแม่รักทั้งลูกเขาก็จะใส่สีม่วงก็สีเทา ดูถึงพ่ออย่างเดียวไม่ได้นะนักนะ โน่นต้องไปดูถึงยายกลาง ต้องไปดูของย่าสวาด ดูว่าจะรักหลานมากแค่ไหนวันนี้เดี๋ยวมาดูกันอ่ะแหล่แพ้ทองดนตรี โอ้ โอ้ เมื่อวานนี้ไฟก็ไม่พอวันนี้ไฟไม่พอก็โยม ไฟไม่พอไฟไม่พอ ยามที่แม่ แกแพ้ท้องไม่อยากกินสอพอง สมคามมาเปลืองลูกยายมาไปลูกงามลูกกิลตะผาลำเนมาปรางมายมเนมาวงมานเนมาดันละมาเดือมายมทิมเกลือ หมายประสงค์ละมุดสีดาไม่ปรารถนา จำนงถั่วลิสง และกล้วยตานีกินสับปะรด และแตงโม กินส้มโอ โยมลองปิดพัดลมใหญ่นี่มันกินไฟโยมมันกินไฟปิดก็ได้นะ ไฟไม่พอ ปิดถอดปลั๊กเลยก็ได้เนาะ ไม่เป็นไรแล้วโยม